สวัสดีครับผมจะมาเล่นเบเบกันนะครับ มีทั้งสี่ตัวครับ แล้วก็ที่ชุดมันใกล้จะหักแล้วครับ มันไม่ค่อยมี มาเล่นกันเลยครับ ผมจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวอย่าง ได้ไหมครับ ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ มันต้องเป็นตัวนี้ มันต้องเป็นตัวนี้ครับ แต่ผมเปลี่ยนสลับกัน แล้วก็ตัวนี้มันใกล้จะพังแต่มันพังแล้วครับ แต่ผมเปลี่ยนใหม่ ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่ มันหักแล้วด้วย มันหักแล้วด้วยครับ แต่ผมทำใหม่ มาตู้กันเลย ผมจะใช้ ตรงนี้ กับตัวนี้ ตัวนี้ก่อนเลย อุ้ย เหมือนฟินิกซ์เลย เหมือนนกฟินิกซ์เลยครับคุณผู้ชม ไอ้ตรงที่นอนออกมาแล้วก็ชน ไม่โดน เหมือนกันเป๊ะเลย ผมเปลี่ยน มาเอาใหม่ ชุดมันจะพังแล้ว ไม่นี้ที่ชุดใหม่ ผมลืมบอกมันเป็นเบเบดเฮกตัส ในเรื่องเฮกตัสครับ 3 2 1 go shoot 3 2 1 go shoot What ตัวนี้แกะ นะ ไม่ต้องใจดีกว่า ใจดีกว่าเลย ใส่ให้แน่นเลย ไม่มีวัน ไม่มีวันพัง ไม่มีวัน ตาย นี่ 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 ฟินิกซ์แม่ง นี่ ชน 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 ดังหน่อยครับ ข้างนอกเขาทำอะไรกัน เขาทำหลังคาบ้านกันครับ เปิดนี่แป๊บ หยุดไม่ได้แล้ว Three, two, one, go. นี่ มาเลยเด็กดอก อุ้ย น่าจะตู้ไม่ได้ มันแรงไม่ค่อยดี รู้จึงไม่ได้ เหนื่อยใจ อุ๊ย ร่วง ได้แล้ว ทดลองก่อน ขยับด้วยตะหนาม ตะหนามกู เปลี่ยนตัวอีกดีกว่า ตัวนี้ เฮกาตัดจ้า เริ่มกันเลย Three, two, one, go. เอาแล้ว วนแล้ว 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 วนแล้วจ้า ต่อยแม่งเลย นี่เฮกาตัดตู้แม่ง ทำหมดแบบนี้นะ ตู้ไม่ได้ไหม นี่ตู้ไม่ได้ นี่จบกันจบ Three, two, one, go shoot. Three, two, one, go shoot. นี่ชนอย่างมัน ไม่ตายแต่ก็ตายแต่อีเด็กดอกเลย หมดแรงแล้วจ้า 2-0 ตาสุดท้ายถ้าเฮกาตัสชนะ เฮกาตัสก็ชนะเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ ชนะอีก ชนะเฮกาตัสก็มาลุ้นกันต่อ Three, two, go. นี่เฮกาตัสออกแรงมาเยอะ ไม่แพ้แน่นอน นี่ โอ้โห ชนอย่างแรงเลยครับ เฮกาตัสชนอย่างแรง นี่ เฮ้ย เฮกาตัสจะแพ้ได้ โอ้โห เฮกาตัสแพ้แล้วครับ ตีม่วง มังกรม่วงได้ 1 คะแนน เฮกาตัสได้อีก 1 คะแนน มาลุ้นกันต่อ เอาเป็นเฮกาตัสดีกว่า มังกรม่วงชนะแล้ว Three, two, one, go. โอ้โห เฮกาตัสชนเรียบอะครับ มังกรม่วงแพ้นะครับ เฮกาตัสชนะ 3-1 มา ผมจะเอาตัวนี้มาสู้กับตัวนี้มั่ง มา มันคือมังกรครับ มันเป็นตัวร้าย อยู่ในมังงะ เป็นคู่ปรับของพระเอกด้วยนะครับ ไอ้คนนี้ ลองดูหมามั่งดิ ว่าจะเป็นยังไง นี่ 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 ชนอย่างเบา นี่ โอ้เฮ้ย หยุดเฉย เช็ดเข้ โดนหมอนไปหยุดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ โดนหมอน มันโดนหมอนครับทุกคน มังกรม่วงชนไปโดนหมอน จบ จบการปกครองเลย มา Three, two, one, go.
กดชุด นี่ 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 ชุดเคนี่ มา เรียบร้อย ชนะครับ 1-0 ครับ อ่ะ ตอนนั้นไม่เกี่ยวครับ อันนั้นไม่เกี่ยวครับ มันโดนหมอน มา three two one go shoot อ้าว นิ่งเลย นิ่งเลย นี่ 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 ไปเลย โอ้โห อย่างเทพ เมื่อกี้มันโดนแบบนี้นะครับ ปุ้ง แล้วก็ปุ้ง เรียบร้อย 2-0 ชนะขาดครับ ถ้ามังกรแดงได้อีก 1 คะแนนก็ชนะไปเลย ถ้ามังกรม่วงได้อีกหนึ่ง แล้วก็ไปท้าชิงต่อไป มาเริ่มกัน บรรลัยกันเลย เอามังกรม่วงมาก่อนแล้วกัน Three two one go shoot. Three two one go shoot. โอ้โห ชนะขาดอ่ะ มันเป็นกันนั้น ปุ้ง ปุ้ง เรียบร้อย มังกรม่วงชนะ ผมจะเล่นตาสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ามังกรแดงชนะก็ชนะไปเลย ผมจะปิดคลิปนี้ให้เรียบร้อย มา three two one go shoot. ไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้ มังกรม่วงก็ไม่ตายหรอก ไอ้เด็กดาก Three two one go shoot. นี่ ไม่แพ้ได้ไง ไม่แพ้ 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 โอ้โห 2-2 ครับ อีกตาสุดท้ายแล้วครับผม จะปิดคลิปในทันที นี่ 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 อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ มังกรม่วงชนะ 3-2 ครับ ผมจะปิดคลิปนี้ ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ